ห้า ดาราฮอลลีวูดที่กลายเป็นตัวละครในเกม ใครกันว่าดาราฮอลลีวูดนั้นจะอยู่กันแต่ในหนัง วันนี้เราจะมาดูดารา ห้า คนที่หลุดเข้ามาในเกมกันครับ เริ่มจาก Norman Reedus รับบทเป็นแซมพอตเตอร์บริดเจสจากเกม Death Stranding จากหนุ่มซิ่งมอไซค์ใน The Walking Dead กลายไปเป็นพนักงานส่งของของอนาคตที่ต้องเดินทางข้ามภูเขาใน Death Stranding ที่มีทั้งฝนที่เรียกว่า Timefall กับน้องบีบีสุดน่ารักพร้อมกับเนื้อเรื่องสุดลึกและยากที่จะเข้าใจยิ่ง Keanu Reeves รับบทเป็นจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์จาก Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด พระเอกตลอดกาลจากจอห์นวิกและ The Matrix คราวนี้เข้ามาในบทมือกีตาร์สายบู๊ที่ตายไปแล้ว แต่ยังคงอยู่ในหัวคนอื่น และพูดด้วยนะว่า You're breathtaking นั้นก็ได้กลายเป็นมีมแห่งปีณตอนนั้นไปเลย kit harington รับบทเป็นนายพลซาเรนคอชจากเกม Call of Duty Infinite Warfare จากจอห์นสโนว์แห่ง Game of Thrones ที่ไม่รู้อะไร คราวนี้กลายเป็นนายพลอวกาศสุดโหดใน Call of Duty แต่ก็ยังโดนยิงอยู่ดี เรียกว่าไม่ว่าแกจะอยู่ในจักรวาลอะไรก็น่าจะตายนะพี่จอนเนี่ย idris elba รับบทเป็นโซโลมอนรีดจาก Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ใน ดี แอล ซี Phantom Liberty จากหนึ่งในหน่วย Suicide Squad และ Looter มาสู่จักรวาลไซเบอร์พังๆใน Cyberpunk รับบทเป็นสายลับสุดเท่ที่ทั้งลึกลับมีชั้นเชิง คือแบบถ้าเจอตัวรีดตัวจริงในผับเนี่ยอย่าเดินทักสุ่มสี่สุ่มห้านะ ไม่แน่อาจจะโดนยิงก่อนได้คุยก็ได้ และคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือ Mads Mikkelsen รับบทเป็นคลิฟอังเกอร์จากเกม Death Stranding จากฮันนิบาลที่เป็นบทที่ทำให้แกนั้นโด่งดัง ในเกมนี้เขาได้กลายเป็นทหารผู้โศกเศร้า ที่พร้อมจะลุกขึ้นรบเพื่อสิ่งที่เขารักที่ทั้งเท่ ทั้งน่าเศร้า แล้วก็ทั้งหล่อไม่ปราณีใครเลย ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม